สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Marvel Future Fight นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ คอนเทนต์ที่จะทำก็คือ 18 ตัวละครที่น่าปั้น สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เป็น support นะ คือใน 18 ตัวละครเนี่ย บางตัวมันก็จะมี choice ที่แบบว่าอาจจะเป็นตัวเติม แต่ มันสามารถ หาได้แบบ คือถ้าเราไม่เติมมันก็ยังพอหาได้นะครับผม ก็สามารถหาในภารกิจ ห้วงมิตินะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับ ไอ ตัวท้ายกระดานเนี่ย นะครับ แล้วก็จะสามารถรีหาได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากจะหา support ซาทาน่ามันก็พอ lead ได้นะครับ ถ้าไม่มีอยู่ของเทศกาลนะ แล้วก็รีหาตัวไปครับ ที่เราแบบว่า ต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไร ตัวแรกเลยครับก็คือไซคอป ไซคอปถือว่าเป็นตัว lead ที่ดีมากเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งตัวมันเนี่ย สามารถ lead ให้ทั้งวายร้ายแล้วก็ฮีโร่ได้นะครับผม ถ้า lead วายร้ายก็จะต้องใช้ยูนี้นะ แล้วก็ถ้าจะ lead ฮีโร่เป็นยูล่าสุดเลยครับผม เดี๋ยวไปดู skill มัน skill มันมีอะไร ก็ skill lead ของมันนะครับผม เอ้ย skill ติดตัวมันนะครับผมก็จะเป็น 40% เพิ่มโจมตีพลังงานนะครับผม แล้วก็ ความเสียหายทั่วไปที่มอบให้กับซูเปอร์ไวรัสเพิ่มขึ้น 30% ครับ แล้วก็มันสามารถ lead ได้ด้วยนะ เป็นทั้ง lead ทั้ง sup ได้เลยนะครับ damage แล้วก็จะบุ้มบ้ามเลยนะ ก็เป็นอีก ตัวละครหนึ่งที่แบบดีมากเลยครับผม สำหรับ Taskmaster นะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากเลยนะ คือ skill sup มันอะ มันสามารถ sup ให้ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเนี่ยหมายถึงอะไรก็คือ sup ให้ ทั้งฮีโร่ทั้งวายร้ายนะครับผม เราสามารถแบบโยกไปใช้ให้ตัวนู้นตัวนี้ได้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย บางทีถ้ามือใหม่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะเจอเงื่อนไขบอสในชั้นที่มันสูงๆขึ้น อาจจะเป็นเงื่อนไขของต้องใช้วายร้ายในการเล่นนะครับผม แล้วก็ ใส่ยูนี้ก็ sup ได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งผมแนะนำนะ ถ้าแบบเป็นไปได้อะ มี2ยูนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มใหม่นะครับผม ยู Thunderbolt จะเป็น choice ที่ดีมากครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ซึ่งผมลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือ Taskmaster นะครับ มันมี sup ให้กับประเภทของ ตัวแบบ ของ Thunderbolt นะครับ ก็คือ ลด chain hit 30% ก็คือลดความเสียหายตีหลายครั้งเนี่ยครับ ก็จะทำให้แบบอึดขึ้นหน่อย แล้วก็มีอัตรา critical แน่นอนบวก 20%ครับ แล้วก็มีไม่สนหลบหลีก 20%นะครับ แต่ก็คือตัว damage ของพวก Thunderbolt มันก็ กากเหี้ย ไปดูตัวต่อไปกันครับผม ก็สำหรับ Nick Fury นะครับ Nick Fury เป็นตัวละคร sup ที่โคตรดี โคตรแจ่ม โคตรควรที่จะมีแบบติดใน ID นะครับผม skill sup มันก็คือ sup ให้ฮีโร่เท่านั้นนะครับฮีโร่เท่านั้นนะทุกคน ก็จะทำให้ได้มี super armor แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน 30%แล้วก็ ป้องกันเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ไร้ความสามารถครับ แล้วก็ตีวายร้ายแรงขึ้น 60%โคตรดีโคตรแจ่ม แถมมันยัง lead ให้กับฮีโร่ได้ด้วย เป็นทั้ง lead ทั้ง sup เลยนะ ก็คือ 60%ของพลังโจมตีทั่วไปทั้งหมดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครมี artifact ของมันนะครับ ซึ่งแม่งโคตรดี มีเพิกเฉยอัตราหลบหลีกของเป้าหมายนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเสียหายทั่วไปเมื่อโจมตีประเภทบอส 8%ก็คือจะทำให้เราตีบอสแรงขึ้นนั่นแหละ 8%โคตรดี เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม Ancient One นะครับ ทีเนี้ย Ancient One มันก็จะแบบเป็นตัวที่แบบมีเงื่อนไขนิดหน่อย อาจจะ sup ได้ไม่กว้างมากนะครับผม แต่ก็ถือว่าเป็น sup ที่ดีมากเลยนะ skill sup มันนะครับผมก็คือ ต้านทานทั้งหมดเพิ่มขึ้น 30%พวกต้านทานอะไรพวกเนี้ย มือใหม่อาจจะงงว่าต้านทานอะไรวะ ก็คือต้านทานพวกตีไฟ ตีไฟฟ้า ตีพิษ ตีความเย็น อะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มีไม่สนหลบหลีกของเป้าหมาย 30%นะครับผม แล้วก็ อัตราความเสียหายโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 40%อ่ะ ทีนี้ทุกคนจะงงว่าอัตราความเสียหายโจมตี มันคืออะไร เอาง่ายๆนะครับผม เวอร์ชั่นไทยแม่งแปลผิดนะครับผม จริงๆควรจะแปลว่าความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น นะครับผม อ่ะ ทีเนี้ยความเสียหายธาตุคืออะไรนะครับผม เรามาดู ผมยกตัวอย่าง อ่ะ จีนเก จีนเกเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวที่ ความเสียหายไฟนะครับผม ทีเนี้ยเราจะดูได้ไงว่า แต่ละตัวละครอ่ะ มันตีอะไร เนี่ยครับ ความเสียหายไฟ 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 ถ้ามือใหม่งงนะครับผมว่าแบบว่า เอ้ย ตัวนี้มันตีธาตุหรือเปล่าวะ ให้มาเช็คที่ skill นะครับผม แล้วมันก็จะบอกธาตุแต่ละธาตุไปนะครับ อย่างของทอก็จะเป็นธาตุไฟฟ้า ของไม้ก็จะเป็นธาตุไฟฟ้านะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม ไอตัวนี้มันก็จะซับแคบนิดนึงนะครับ แต่ มันก็คือถ้าไม่มียูอ่ะ มันก็สามารถซับได้เว้ย เดี๋ยว มาดู skill sup กัน อ่ะ ไปดูของที่ไม่มียูดีกว่า ไม่มียูนิฟอร์มนะครับผมก็จะตี วายร้ายแรงขึ้น 40% ครับ แล้วก็ตีฮีโร่แรงขึ้น 35% นะครับ แล้วก็เพิ่มพวก ค่าความเสียหายของ skill อะไรพวกเนี้ยครับ เพิ่มขึ้นมา 25% แล้วก็เพิ่มอีก 20% นะครับผม แต่ทีเนี้ย มัน sup ให้แค่พวกสไปเดอร์แมนที่ damage ดีๆ ก็จะเป็นไมล์นะครับผม ไมล์เนี่ยน่าปั้นมาก ถ้าใครทันยูเทศกาลก็ ถือว่าดีมากเลยครับผม แต่ถ้าใครไม่มียูเทศกาลก็สามารถซื้อ ไอยูของ Spider-Verse อ่ะ ทุกคนน่าจะรู้แหละ ยูของในแอนิเมชันอ่ะ แล้วก็ sup ให้อีนี่ด้วยครับ Spider-Gwen จริงๆผมก็ไม่แนะนำให้มือใหม่ปั้นหรอก เพราะว่า แม่งเบาชิบหาย เบาแบบเหี้ยๆเลย ไม่แนะนำนะทุกคน แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันครับ ชูรี่ ชูรี่นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อยูนี้นะ ไอยูชุดเสือดำเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อละชุดไอครูพละ ไม่สวย เดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็คือ skill sup มันเนี่ย มันจะเพิ่ม ตีวายร้ายแรงขึ้น 55% นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายของพวกวายร้ายเนี่ย ลง 40% แถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่แนะนำให้ซื้อชุดพละเนี่ย ก็คือ แม่งไม่สามารถ lead ได้เว้ย แต่ยูเสือดำอ่ะ สามารถ lead ได้ เพิ่ม 35% พวกพลังโจมตีเนี่ย ให้กับ ประเภทความเร็วนะ ก็สามารถซับให้พวก จริงๆอ่ะ ไอ้แค่ตัวมันไม่ต้องเอาไป lead ก็ได้เว้ย เพราะว่า ไอ้ถ้าใครได้ดูคลิปของ ตัว damage ที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อ2วันก่อนอะ ตัว damage ของพวกความเร็วอะแม่งสามารถ lead ตัวเองได้หมดเลยเว้ย อะ แต่ก็ถ้าใครแบบ อยากจะลอง ลด damage ดูก็เอาเถอะ แต่ก็ เอาไปซับนั่นแหละ ดีละ นะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวชูรี่ครับ ไม่มีอะไรมากนะ สำหรับ Green Goblin นะครับ Green Goblin เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ sup ให้วายไลท์ก็ได้ดีอยู่นะ ได้ดี แถมเป็นอดีต meta ของวันไวไลท์เขียวด้วยครับใน ABX นะ skill มันก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือ sup ให้วายไลท์เท่านั้นนะ ก็คือ ตีวายไลท์แรงขึ้น 45%ตีฮีโร่แรงขึ้น 45% แล้วก็สามารถเอาไป lead ได้ด้วยนะ ก็คือเพิ่มโจมตี 40% แล้วก็ไม่สนหลบหลีก 40% ครับ ก็เป็นทั้ง lead ทั้ง sup ที่ควรมีติด ID อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูตัวนี้กันครับผม ตัวเนี้ยโลแนนอ่ะ ผมว่า sup ให้ดีมากเลยนะครับสำหรับสายสากลเนี่ย แถมมันมี artifact ที่เอาไว้ sup ได้อีก ถ้าใครมี artifact นี่ ถือว่าคุ้มค่าเข้าไปอีกนะครับสำหรับตัวมันนะ skill มันมีอะไร ก็คือประเภทสากลนะครับ ก็คือ เพิ่มโจมตีทั้งหมด 50%เพิ่มป้องกัน 36%นะครับผม ก็ทั้ง lead ทั้ง sup เหมือนเดิมเลย ของดีที่ควรมีติด ID แล้วก็ sup ให้ประเภทสากลครับ ก็คือไม่สนหลบหลีก 25%ตีไวไลท์แรงขึ้น 40%ตีฮีโร่แรงขึ้น 40%ครับ ถือว่าแจ่มแมวมาก ไปหาใช้กันนะ ลืมอีกอย่างหนึ่ง artifact มันเนี่ย ปริมาณความเสียหายทั่วไปเพิ่มขึ้นอีก 16%นะครับ ถือว่าแจ่ม เพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะ เบต้าเรบิลครับ ตัวเนี้ย ถือว่าดีอยู่นะ ดีในที่เนี้ยคืออะไร ถ้า ใครไม่มียูเนี่ย มันสามารถเอาไป lead ให้ทอได้นะ มัน skill lead มันอะถ้าไม่ติดยูอะก็คือ เพิ่มความเสียหาย ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 60%ครับ แต่นะทุกคนนะ ทีเนี้ยถ้าติดยูอะ หน้าที่มันอะอาจจะไม่ใช่แค่ sup ก็ได้ หรืออาจจะ sup ตัวเองแถมยังเป็น damage ได้อีกด้วยนะครับผม ก็คือ มันจะเพิ่มโจมตีไฟ 60%ครับ ถือว่าดีมาก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ยูนิฟอร์มมันเนี่ย buff uniform ของมันอะ ก็คือ เพิ่มให้เอเลี่ยน ตัวมันก็คือเอเลี่ยนนั่นแหละ ก็คือแม่งก็ sup ให้ตัวมันเองอะ ก็คือเพิ่ม ตีไวไลท์แรงขึ้น 35% ตัวแม่งเป็นตัว damage ที่ดีมาก เล่น one time ได้ด้วย แต่ในคลิปที่แล้วอะที่ผม ไม่ได้เอาตัวมันเข้ามาให้มือใหม่หน้าปั้นอะ ก็เพราะว่ามันเป็นตัว Epic Quest ซึ่งมันมือใหม่อาจจะทำยากนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ มันไม่ได้ยากเกินไปสมัยที่ Epic Quest Doctor Strange เพิ่งเข้ามา อันนั้นนะยากชิบหาย สำหรับตอนนั้นอะซึ่งแม่งก็นานมาละช่วงเนี้ย แบบว่าอ่ะ Epic Quest ล่าสุดอะไอ แมดาลินที่เข้ามา ทำวันสองวันก็เสร็จแล้ว ช่วงนี้ถือว่าหาของง่ายมากครับ Epic Quest นี่คือขนมเลย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ sup ดีครับ แถมยังเป็น damage ได้ด้วยนะ ไปดูไอรอนฮาร์ด ตัวแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้ย จริง ๆ มันก็มีแหละ แต่ผมไม่ชอบตัวละครมันแค่นั้นแหละ ก็คือ lead ให้พวกทำลายล้างนะครับผม โจมตีพลังงาน 55% แล้วก็ sup มันอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ในชุด เอ้ย ก็คือ sup ของมันนะครับ ก็เป็นไม่สนหลบหลีก 25%แล้วก็เพิ่มตีบอส 45%ครับ อ่ะ ทุกคนผมมี fact แนะนำมาอย่างหนึ่ง เพิ่มตีบอสอะ damage จะดีกว่าเพิ่มตีวายร้ายถ้าเราเอาไปลงบอสนะ แต่ถ้าเราลงพวกแบบ Dispatch พวก Dimension Rift อะไรแบบนี้ ตีวายร้ายจะดีกว่า อ่ะ เพิ่มตีบอสเนี่ย บอสคืออะไร บอสมันก็คือไอตัวบอสที่มันจะมีหลอดเลือดใหญ่ๆขึ้นมาหน้าจอครับ อันนั้นเขาเรียกบอสนะ แต่ถ้าเป็นพวกวายร้ายอ่ะ มันก็นับเหมือนกัน แล้วก็ไอพวกมอนที่อยู่ในด่านอ่ะ อันนั้นก็คือวายร้าย อ่ะ แต่ damage อ่ะ ของตีบอสอ่ะจะดีกว่า แต่ถ้าเราเอาไปลงในพวกแบบ Dimension Rift อะไรแบบนี้ ตีบอส มันจะอาจจะไม่คุ้มกว่า อ่ะ มันก็จะแยกใช้งานกันไปนะ ถ้าตีบอสเราก็เอาตีบอสดีกว่า หรือถ้าใครแบบ ถ้าทีมนั้นอ่ะ มันไม่มีตีบอสอ่ะ ก็ใช้ไวไลได้เหมือนกันนะครับ แต่ damage มันอาจจะ drop กว่านะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ ผมเบื่อขี้หน้าอีนี่อ่ะ สัตว์โวกจะ หมอผีวูดูนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ sup ดีนะครับผม sup ของมันเนี่ยคืออะไร ไปดู skill ติดตัวมัน ไม่สนหลบหลีก 30% นะครับผม แล้วก็ lead มันก็คือ เพิ่ม debuff ทั้งหมดอะ เพิ่มขึ้น 40% แล้วก็โจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 30% นะครับ lead มันถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนกับพวก White Fox อะไรแบบนี้ครับ สามารถเอาตัวมัน lead แล้วก็ เอาไปลงพวกแบบ Dimension Rift พวก Dispatch อะไรแบบนี้ครับ เราจะตีมอนได้ ได้ดีนะครับผม คือผมก็ ไม่เข้าใจความหมายของ ไอ้ debuff อะไรเนี่ยหรอก แต่มันน่าจะเป็นประมาณแบบว่าถ้าเราแบบ มี buff ลดป้องกันอยู่ เท่านี้ แล้วก็ถ้าเรามี buff อันเนี้ย มันจะ ทำให้ไอ้ buff ลดก่อนเนี่ย มันเพิ่มขึ้นไปอีก ประมาณนี้นะครับผม แต่พวกบอสอะไรพวกเนี้ย พวกบอส legend อะ มันจะไม่มีแบบ พวกลดเกราะอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่ติดสถานะลดเกราะนะครับผม พูดหมดอย่างวะ เอฟเฟกต์ยูนิฟอร์มนะครับ ก็คือ sup ให้พวกสากลนะ ก็คือตีวายร้ายแรงขึ้น 50% แล้วก็ลดความเสียหาย พวกวายร้ายเนี่ย ลดลง 20% นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดี ดี เรดฮักครับ เรดฮักก็ไม่มีอะไรมากครับผม เพิ่มตีไฟ 70% นะครับผม แล้วก็ skill ของยูนิฟอร์มมันอะ เพิ่ม HP 15% แล้วก็ตีไวไลท์ แรงขึ้น 25% ครับ เอาไว้ใช้ sup ฮักใน ABL ใน ABX ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะเอาไป sup ให้กับ Ghost Rider ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่มีซานตาน่านะ ซึ่งมือใหม่ก็ไม่น่าจะมีเหมือนกัน เพราะว่ามัน ตัวมันก็หายากอยู่ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ เอมบากูนะครับ เอมบากูเนี่ยเป็นตัวเติมนะ แต่เราก็สามารถหาไบโอได้ในภารกิจห้วงมิตินะครับผม skill มันก็คือ ให้กับสมาชิกทั้งหมดนะครับ ตีวายร้ายแรงขึ้น 45% แล้วก็ลดความเสียหายต่อวายร้ายลง 35% ครับ อีกอย่างหนึ่งมี artifact ด้วย ก็คือปริมาณความเสียหายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ 10% ถ้า 4 ดาวนะ แล้วก็เพิกเฉยอัตราหลบหลีก 10% นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถ lead ได้ด้วยนะ เอาไป lead ให้เวนอมก็ได้ คิงพินก็ได้ ก็คือ 30% ของ พลังโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มขึ้นนะ ประมาณนี้ ซิปครับ ซิปเป็นตัวละครที่ หาง่ายนะครับ ไม่ต้องเติมก็หาได้นะ lead มันก็คือให้กับประเภทประจันบานนะครับ ก็คือสายแดงนะ HP เพิ่มขึ้น 30% นะครับ แล้วก็โจมตีกายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้น 35% แล้วก็ skill sup ของชุดมันก็คือเพิ่มความเร็วทั้งหมด 10% นะครับ แล้วก็ ตีบอส แรงขึ้น 45% ถือว่าดีนะครับผม เอาไว้ใช้ลงบอสช่วงต้นๆเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าเอาไป sup ให้เวนอมหรือคิงพินอะไรพวกเนี้ย ดีดีครับ เดี๋ยวไปดู ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยถือว่าเป็น sup ที่โคตรดีโคตรแจ่ม ซึ่งทุกคนควรจะมีติด ID แบบมากๆ มากๆ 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 มาก มาก เดี๋ยวไปดู skill sup กันครับ สมาชิกทั้งหมด ก็คือให้สมาชิกทั้งหมดนั่นแหละ ไม่สนหลบหลีก 35% นะครับ ตีไวรัสแรงขึ้น 55% แล้วก็ลดความเสียหายต่อพวกวายร้ายเนี่ย ลดลง 25% ครับ แถมมันยังมี artifact ด้วยนะ ก็คือถ้า 6 ดาวเนี่ยก็จะเป็นตีบอส แรงขึ้น 15% ถือว่าโคตรแจ่มโคตรดี ควรมีเข้าใจไหม สำหรับแองเจล่าครับ แองเจล่า ถือว่าเป็น sup ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ มันก็ยังมีแบบได้ใช้ใน ABX ด้วยนะครับผม ABL ก็ อาจจะได้ใช้นะครับ ถ้าใครแบบไม่มีพวกแบบซาตาน่าหรือว่าไม่มียูเติมอะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งชุดมันเนี่ยก็คือ จะ buff ให้พวกฮีโร่เนี่ย ตีไวรัสแรงขึ้น 40% นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับ Ghost Panther นะครับ Ghost Panther เนี่ย ประมาณแบบว่าเหมือน Valkyrie เลยนะครับ เฮ้ย ลิ้นกูเป็นไรวะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู skill sup กันครับ ก็คือให้กับสมาชิกทั้งหมด เพิ่มความเสียหายไฟ 50% นะครับผม โคตรดี ถ้าใครแบบ มีแบบพวกตัว damage ตีไฟแบบพวก Ghost Rider พวกเมฟิสโตอะไรแบบนี้ ควรมีตัวนี้ด้วยครับ แต่มือใหม่ผมไม่แนะนำให้ปั้นเมฟิสโตนะ มันจะเป็นการสิ้นเปลืองเกิน อ่ะ มาพูดใหม่ดีกว่า Ghost Panther นะครับ เพิ่มความเสียหายไฟ 50% ตีไวรัสแรงขึ้น 45% ลดความเสียหายต่อพวกไวรัส 15% ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะแถมอะไรนิดนึงแล้วกัน Storm ก็ sup ได้นะครับผม มันมี skill sup ติดตัวนะ ให้กับสมาชิกทั้งหมด ตีธาตุแรงขึ้น 55% แล้วก็ไม่สนหลบหลีก 30% ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ ก่อนยูล่าสุดมันจะมา มันก็เป็นตัว damage ที่ดีมากเลยนะครับผม ไอยูเทศกาลอ่ะ แต่พอแบบเวลามันผ่านไปอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีตัว damage ที่มันดีกว่ามา แล้วมันก็จะตก meta ไป แต่การที่มันไม่ตก meta อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill sup มันเนี่ยแหละ ถือว่าดีมาก แต่ในยุคเนี้ยมันไม่มีใครเอา Storm ไป sup หรอก damage แม่งแรงชิบหายเลย ตัวอะไรแม่งมีทั้ง skill sup แล้วก็มีทั้ง damage โอ้ย แม่งจะโหดเกินไปละไอ้พวก X-Men เนี่ย กัปตันกูกากเลย อ่ะ ผม fun fact ให้นิดนึงแล้วกัน สำหรับมือใหม่นะ แนะนำ5ทีมที่ควรมี สำหรับการตีบอส Legend นะครับผม5ทีมนะ อ่ะ บางทีอ่ะอาจจะไม่ต้องยึดตามผมก็ได้นะ อาจจะ adapt ใช้งานเอาก็ได้แต่แบบ ควรใส่ sup ให้มันตรงสายกับพวกตัว damage อะถ้าเราใส่ sup ไม่ตรงแบบว่า ตัวนี้ sup ให้ฮีโร่แต่ตัวเองเอาไปใส่ให้วายร้าย sup มันก็จะไม่ทำงานนะครับผม ก็ควรดูดีๆนะ ใน skill มันอะ5ทีมอ่ะประมาณนี้ครับ ก็มีทีมแรกก็เป็น ไอ มันชื่ออะไรวะกูลืมละไซคอปนะครับผม ไซคอป สตอมแล้วก็ Ancient One นะครับผม อ่ะ ทีมที่2ครับ ก็คือ Red Hulk damage ก็จะเป็น Ghost Rider sup ก็จะเป็น Ghost Panther นะครับผม อ่ะ ทีมที่3นะครับผม ก็จะเป็นโรแนนโรแนนเนี่ย sup ให้ทอ แล้วก็ใส่ หมอผีวูดูมานะครับผม ทีมที่4ครับ ก็จะเป็น Kingpin Taskmaster แล้วก็ซิปนะครับ แต่ถ้าใครมี Valkyrie แล้วก็ อ่ะแบบนี้ก็ได้ เหมือนกันนะ หรือว่าจะ เอาอินี่ออกแล้วก็ใส่เป็น Taskmaster ก็ได้ครับ แม่ง Taskmaster กูหายไปละ อยู่ไหนวะ อ่ะ แล้วก็ถ้าใคร มี Venom นะครับผม ทีมก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะเอา Venom มาไว้นี่ แล้วก็ซิปซิปซิป อ่ะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่คนจะ adapt เอานะ แล้วก็ทีมสีเขียวนะครับผม ก็จะเป็นกาโมล่า lead ตัวเอง แล้วก็ sup เป็น ชูรี่นะครับผม แล้วก็ฟิลโคสัน อ่ะประมาณนี้เลย เฮ้ย เมื่อกี้มีฟิลโคสันปะวะ มี นึกว่าลืมรีวิวละ ฟิลโคสันเนี่ย ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง ตัวมันอะ ถ้าไม่ติดยู ก็สามารถ sup ได้เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู skill sup มันนะครับ ก็คือ sup ให้ฮีโร่อัตรา critical แน่นอนเพิ่มขึ้น 20%ตีวายร้ายแรงขึ้น 45%แล้วก็ ลด damage พวกวายร้ายลง 15% นะครับผม แต่ถ้าใครมียู ก็ถือว่าดีครับ มี artifact ด้วยก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม เพราะว่า ก็จะมี artifact ที่มัน sup ให้ฮีโร่ก็คือตีบอส ถ้ามี 6 ดาวนะ ตีบอสแรงขึ้น 15%นะ แล้วก็เพิกเฉยอัตราหลบหลีก 15%แต่มือใหม่อ่ะ ถ้าไม่มียู เอ้ย ไม่มียูอยู่แล้วอ่ะ สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็คือ ขึ้นตัวมันเลย tier 2ก็ sup ได้ละ ง่ายๆ ก็ถ้าขึ้น tier 3ได้ก็ขึ้น tier 3นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ 18 ตัวละคร sup ที่มือใหม่ควรปั้นนะครับผม แล้วก็ บวกกับ 5 ทีมลงบอสสำหรับมือใหม่นะครับผม ถ้าใครชอบก็สามารถ กดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะ ช่องนี้มันก็จะเป็น ช่องใหม่นั่นแหละ แล้วก็ ผมก็พยายามจะบีบตัวเองว่าแบบ พยายามไม่ให้ตัวเองอะพูดลิ้นพัน ก็ ผมก็ขอโทษจริงๆนะครับผมถ้าแบบบางช็อตแบบเนี้ยมันมีจังหวะที่ลิ้นพันหรือว่าจะพูดแบบติดขัดหน่อยอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะพยายามแบบทำคลิปแล้วก็พยายามฝึกพยายามพูดให้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับ 120 คนติดตามนะครับผม ถ้าใคร แบบว่าชอบอะไรพวกเนี้ยก็ ฝากแชร์ให้ผมหน่อยนะ แบบว่า แชร์ให้กับมือใหม่อะไรพวกเนี้ย ช่วงนี้เกมมันก็จะงอมๆหน่อยนั่นแหละ แต่ก็ยังมีมือใหม่ที่เข้ามาอยู่ ผมก็อยากแบบว่าอยากรักษาคอมมูเกมนี้ อยากรักษาแบบเกมนี้ให้มันอยู่นานไปอีกนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนะ รักทุกคนว่ะ จุ๊บ